ที่ตั้งและอาณาเขต อำเภอเมืองหนองคาย เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายในจำนวน เก้า อำเภอ ซึ่งประกอบด้วย อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอท่าบ่อ อำเภอโพนพิสัย อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคม อำเภอรัตนวาปี อำเภอโพตาก อำเภอสะไคร และอำเภอเฝ้าไร่ อำเภอเมือง ตั้งอยู่ทางตอนกลางของจังหวัด ที่ทอดยาวตามลำน้ำโขง มีอาณาเขตติดต่อเขตการปกครองข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับนครหลวงเวียงจันทร์ ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอโพนพิสัย และอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี และอำเภอสะไคร ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอท่าบ่อ แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น สิบสี่ ตำบล ได้แก่ หนึ่ง ตำบลโพชัย สอง ตำบลกวนวัน สาม ตำบลเวียงคุก สี่ ตำบลวัดธาตุ ห้า ตำบลหาดคำ หก ตำบลหินโงม เจ็ด ตำบลบ้านเดื่อ แปด ตำบลค่ายบกหวาน เก้า ตำบลโพนสว่าง สิบ ตำบลพระธาตุบางพวน สิบเอ็ด ตำบลหนองกอมเกาะ สิบสอง ตำบลปักโค สิบสาม ตำบลเมืองหมี และ สิบสี่ ตำบลสีกาย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่น แบ่งออกเป็นเทศบาลเมืองจำนวนหนึ่งแห่ง มีชุมชนจำนวน สี่สิบสาม ชุมชน เทศบาลตำบลจำนวน แปด แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน เจ็ด แห่ง สภาพทั่วไปทางภูมิศาสตร์ สภาพพื้นที่เป็นพื้นที่ลุ่มประมาณร้อยละแปดสิบห้า พื้นที่โดยทั่วไปมีสภาพเป็นดินทราย สภาพป่ามีน้อยมาก ไม่มีภูเขา แหล่งน้ำที่สำคัญมีสองสายคือ แม่น้ำโขง และลำน้ำสวย นอกจากนี้ยังมีลำห้วยอื่นๆ ที่เป็นส่วนสำคัญในการทำการเกษตร คือ ลำห้วยคุก ลำห้วยวังฮู ลำห้วยเหล่า บึงหนองคาย และหนองกอมเกาะ ประชากรและอาชีพ อำเภอเมืองหนองคาย มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน สำรวจเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร โดยสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ลุ่ม และได้รับน้ำจากแหล่งน้ำสำคัญสำคัญ ทำให้สามารถทำนาได้ปีละสองครั้ง โดยได้อาศัยโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าจากลำน้ำโขง ทำสวน ทำไร่ และการประมง โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาในกระชังในลำน้ำโขง นอกจากนี้ยังมีอาชีพค้าขาย โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีน และคนไทยเชื้อสายเวียดนาม โดยมีรายได้ประชากรเฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบแปด บาทต่อประชากรหนึ่งคน การคมนาคมและการเดินทาง อำเภอเมืองหนองคาย มีระยะทางห่างจากกรุงเทพมหานคร หกร้อยสิบห้า กิโลเมตร การเดินทางจากกรุงเทพมหานคร สามารถใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิต ผ่านจังหวัดสระบุรี เลี้ยวขวา ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพ ผ่านจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี นอกจากนี้ยังสามารถใช้การคมนาคมขนส่งมวลชนได้ โดยทางอากาศยาน สามารถเดินทางด้วยสายการบินไทยสมายล์ บางกอกแอร์เวย์ จากสนามบินสุวรรณภูมิ หรือสายการบินนกแอร์ แอร์เอเชีย และไทยไลออนแอร์ จากสนามบินดอนเมือง ถึงสนามบินอุดรธานี และนั่งรถประจำทางโดยสารรับจ้าง จากสนามบินอุดรธานี ระยะทาง ห้าสิบสี่ กิโลเมตร สู่อำเภอเมืองหนองคาย ทางรถไฟ สามารถใช้บริการรถไฟจากสถานีหัวลำโพง ถึงสถานีหนองคาย เป็นสถานีปลายทาง โดยมีรถไฟบริการเป็นขบวนรถด่วนหนึ่งเที่ยว และขบวนรถเร็วหนึ่งเที่ยว และรถไฟโดยสารระหว่างประเทศ จากสถานีหนองคาย ถึงสถานีท่านาแล้ง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว วันละสองเที่ยว และอนาคตจะมีการสร้างรถไฟรางคู่ความเร็วสูง จากคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านหลวงพระบาง เชื่อมต่อกับประเทศไทยที่สถานีหนองคายอีกด้วย ทางรถประจำทาง สามารถเดินทางโดยรถยนต์โดยสารประจำทาง จากสถานีขนส่งหมอชิต ถึงสถานีขนส่งหนองคาย มีบริการรถมากกว่าวันละ ยี่สิบ เที่ยว ทั้งของรัฐและเอกชน นอกจากนี้ยังสามารถใช้รถโดยสารไปยังจังหวัดสำคัญสำคัญในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ เช่น ภูเก็ต หาดใหญ่ ตราด อุบลราชธานี เชียงใหม่ กาญจนบุรี นอกจากนี้ยังมีรถโดยสารระหว่างประเทศ จากอำเภอเมืองหนองคาย ไปนครหลวงเวียงจันทร์ และเมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทร์ และในอนาคตอันใกล้จะมีการขยายเส้นทางถึงเมืองหลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอีกด้วย สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอเมืองหนองคาย หลวงพ่อพระไสย หลวงพ่อพระไสยประดิษฐานในพระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวง เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงาม ตามรูปแบบศิลปะล้านช้าง หล่อด้วยทองสีสุก เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของประชาชนชาวหนองคาย และนครหลวงเวียงจันทร์ จะมีการสมโภชทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด เมษายน พระธาตุบางพวน พระธาตุบางพวนตั้งอยู่ณวัดพระธาตุบางพวน ตำบลพระธาตุบางพวน เป็นพระธาตุศิลปะล้านช้าง สร้างในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งล้านช้าง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และในบริเวณเดียวกันที่เป็นที่ตั้งของสัตตมหาสถาน ซึ่งเป็นแหล่งสัตตมหาสถานที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก พระธาตุล่าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำ เป็นพระธาตุที่กล่าวไว้ในตำนานอุรังคธาตุ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช แปด บรรจุพระบรมสารีริกธาตุฝ่าบาท เดิมตั้งอยู่ริมตลิ่งวัดธาตุ ต่อมาแม่น้ำโขงได้กัดเซาะตลิ่งพัง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ จึงทำให้ประหนึ่งว่าพระธาตุล่าหนองตั้งอยู่กลางลำน้ำโขง ปัจจุบันเทศบาลเมืองหนองคายได้จำลองพระธาตุล่าหนองมาสร้างที่ริมตลิ่งวัดสิริมหากระจาย ศาลาแก้วกู่ สวนประติมากรรมปูนปั้นขนาดใหญ่ มีพื้นที่หลายสิบไร่ ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของพุทธมามกะสมาคมจังหวัดหนองคาย สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของพ่อปู่เหลือสุรีรัตน์ เมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตามความเชื่อว่าหลักคำสอนของทุกศาสนาสามารถนำมาผสมผสานกันได้ ตั้งอยู่บนถนนสายหนองคายพลพิสัย ห่างจากตัวเทศบาลเมืองหนองคายเพียง สาม กิโลเมตร อนุสาวรีย์ปราบฮ่อ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมโปรดให้สร้างขึ้น เป็นอนุสรณ์สถานที่แสดงให้เห็นถึงความเสียสละชีพของทหารไทย และทหารอาสาสมัครชาวหนองคาย ที่เข้าร่วมในสงครามปราบฮ่อในสมัยรัชกาลที่ห้า ตั้งอยู่บริเวณหน้าศาลากลางหลังเก่า ปัจจุบันจังหวัดหนองคายได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นลานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ทรงพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ตลาดท่าเสด็จหรือตลาดอินโดจีน เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าจากอินโดจีน สินค้าพื้นเมืองและของที่ระลึกของจังหวัดหนองคาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าจากประเทศจีน เวียดนาม และประเทศในกลุ่มประชาคมอาเซียน เปิดจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวัน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย เป็นศูนย์รวบรวมและแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของเขตภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งพันธุ์ปลาน้ำจืด พันธุ์ปลาน้ำเค็ม และพันธุ์ไม้น้ำ โดยเฉพาะพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขงที่ตู้ปลาใหญ่ มีการจำลองเมืองเป็นเมืองพญานาค เพื่อให้สอดคล้องกับปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในจังหวัดหนองคาย เปิดให้ชมในวันอังคารและวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ปิดทุกวันจันทร์ ยกเว้นวันนักขัตฤกษ์ที่ตรงกับวันจันทร์จะเปิดให้เข้าชมตามปกติ